นี้บ้านเราก็กำลังขมักเขม้นกับการแก้ปัญหาเรื่องการส่งออกนะคะเพราะว่าในปีนี้เนี่ยอาการก็ไม่ค่อยสดใสปีหน้าเป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่ผู้ส่งออกนั้นจะต้องเจอกับความท้าทายมากมายกระทรวงพาณิชย์เองมีบทบาทสำคัญค่ะล่าสุดก็มีข่าวออกมาว่าแผนปีหน้าจะบินลัดฟ้าไปทั้งหมด16 ประเทศนะคะไปทำอะไรก็จะไปเปิดตลาดใหม่นะคะไปดูว่าโอกาสในการที่จะส่งสินค้าไทยไปเนี่ยยังมีอีกมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงเร่งรัดการเจรจา FTA นะคะตอนนี้เนี่ยเรามีค้างอยู่หลายประเทศเลยก็เชื่อว่าจะสามารถตกลงกันได้น่าจะส่งผลบวกต่อการค้าระหว่างประเทศไทยนั่นเองนะคะล่าสุดท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะจะมีการนำคณะของกระทรวงพาณิชย์แล้วก็เอกชนเดินทางไปเปิดตลาดอย่างน้อย 16 ประเทศในปีหน้าอินเดีย ญี่ปุ่น แอฟริกาใต้ ฮ่องกง จีน เวียดนาม ฝรั่งเศส อังกฤษ ตะวันออกกลาง รัสเซีย ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ติมอร์เลสเต เกาหลีนะคะ บังกลาเทศ มาลดีฟ แล้วก็กัมพูชานะนี่คือรายชื่อที่เราจะบุกกันไปในปีหน้านะคะนอกจากนี้ก็จะมีการทำข้อตกลงเสรีทางการค้าที่ค้างอยู่ให้เสร็จสิ้นโดยเฉพาะไทยกับตุรกีก็จะเร่งรัดให้เสร็จสิ้นภายในปีหน้านอกจากนั้นก็ยังมีไทยปากีสถานไทยศรีลังกาค่ะก็จะเริ่มต้นใหม่ก็มีด้วยเหมือนกันนะเช่นไทย EU ไทย UK นะคะไทยฮ่องกงแล้วก็กลุ่ม AFTA นะคะก็จะมีประกอบไปด้วยสวิตเซอร์แลนด์ ลิกเทนสไตน์ไอซ์แลนด์แล้วก็นอร์เวย์นะคะเยอะแยะไปหมดเลยเรียกว่ามีข้อตกลงอยู่เกือบจะทุกมุมโลกเลยนะตอนนี้และที่สำคัญก็คือได้มีการมอบนโยบายเริ่มต้น FTA รูปแบบใหม่คือจะมีการเจาะลึกรายมณฑลหรือว่ารายรัฐในประเทศที่เหมาะสมที่จะมีการทำข้อตกลงพิเศษทางด้านการค้าและบริการระหว่างกันค่ะเพื่อส่งเสริมการส่งออกให้สินค้าและบริการเชิงลึกมากขึ้นเช่นอาจจะมีข้อตกลงพิเศษกับมณฑลบางมณฑลของจีนเพื่อแลกเปลี่ยนกับการทำการค้าเสรีกับประเทศไทยหรือกับบางรัฐในอินเดียนะคะที่มีความเหมาะสมนั่นเองค่ะจีนเขาเป็นประเทศขนาดใหญ่นะคะมณฑลเดียวก็ใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยทำในเชิงลึกนะคะเจาะลึกลงไปก็อาจจะทำให้กระจายสินค้าไปได้มากเหมือนกันก็นี่เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะหนึ่งวิธีการที่กระทรวงพาณิชย์พยายามที่จะผลักดันนะคะ